เดือดเต็มพิกัดกับศึกมวยไทยนานาชาติ แอล ดับเบิลยู ซี ลุมพินี World Championship Super Champ เวลา ห้าโมงครึ่งเป็นต้นไป ศึกมวยรอบเงินชโย สินเชื่อจำนำทะเบียนพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปอนด์ สาย เอ สายน้ำเพชรมวยไทยแอคทีฟ จอมเตะเมืองดอกบัว นิวจอหงวน สสมานิตชลบุรี ขาลุยจากโคราช มูฮัมหมัดชาฮีดี เสือเหลืองหมัดสั่งจากมาเลเซีย โมฮัมหมัดกอซิน เปอร์เซียพันเดือดจากอิหร่าน ศึกมวยรอบ Global House กลางปี พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ เพชรนรินทร์เสถียรมวยไทย ขุนศอกหมัดสั่งจากอุบลราชธานี ขุนพลเอกเมืองนนท์ ดาวรุ่งแข้งทะเลเดือดจากภูเก็ต เจมาร์คคูเปอร์ อเมริกันหมัดโหด มาดี้ซาเบตาลี ขุนศึกทะเลทรายจากอิหร่าน ศึกแห่งศักดิ์ศรีชิงแชมป์เวทีลุมพินี รุ่นซูเปอร์แบนตัมเวท หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ ปานเทพ วีเคเขาใหญ่ จอมฝีมือหน้าขรึม แชมป์หลายเวทีจากกระบี่ ปะทะจอมแกร่งแดนดอกคูณ เพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรจากขอนแก่น ลุมพินี World Championship Super Champ ถ่ายทอดสดวันนี้เวลาใหม่ ห้าโมงครึ่งเป็นต้นไป Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ